สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพาขวัญ สหวงษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมาลีนะคะ วันนี้มาลีนะคะจะพาพี่ๆทุกคนจะมาทำกิจกรรมการเต้นนะคะ วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่หนูมากับคุณแม่โบค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่โบเองค่ะ แม่โบแวนด้านะคะ แล้วก็อยู่กับ
มาลี
มะลิเป็นลูกใครคะ
พ่อปอแล้วก็เป็นแม่โบ
พี่ชายชื่ออะไรคะ
พี่อาร์เตอร์ค่ะ
ปกติน้องชอบอะไรมากที่สุดคะ นอกจากการตั้งใจเรียนแล้วค่ะ
หนูชอบเต้น และหนูก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
น้องชอบนักร้องคนไหนมากที่สุดไหมคะ
พี่ลิซ่าค่ะ
แล้วทำไมน้องถึงชอบพี่ลิซ่าคะ
เพราะว่าการเต้นค่ะ เพราะพี่ลิซ่าเขาชอบเต้นด้วย
เพลงนี้ของมะลิเนี่ยใครแต่งให้คะ
พ่อเวกับแม่นานาค่ะ
เป็นอีกเพลงหนึ่งที่โบกับมะลิก็ช่วยกันทำนะคะ อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ว่าอยากจะบอกว่าเป็นเพลงธรรมดาธรรมดาเพลงหนึ่งที่ มีทั้งความตั้งใจ ความฝึกซ้อม ความมุมานะของเด็กตัวเล็กๆคนนี้นะคะ วันแรกที่โบฟังเนี่ยมันเป็นเพลงสนุกแต่พอฟังแล้วอ่ะดันร้องไห้ <laughs> เพราะว่าในแต่ละประโยคเนี่ยก็จะแสดงความเป็นตัวตนของเขา มันจะมีประโยคนึงที่บอกอะไรนะ พ่อเห็น
พ่อเห็นหนูไหมว่าหนูก็ทำได้ MALI I know I can I know I can I know I can
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่โบกับมะลิเนี่ยจะทำกันเป็นประจำทุกวันเลยก็ว่าได้ด้วยกิจกรรมสิ่งที่เขารักก็คือสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมคะ พอเขาทำแล้วเขามีความสุขเนี่ยถ้าสมมติความเป็นแม่ของเราอะเราได้สนใจแล้วก็ทำในกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยโบเชื่อว่าลูกของเราก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อยากจะให้เพลง I Can เนี่ยเป็นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะคะ ที่ฝันอะไรไว้อยากทำอะไรไว้ก็ไปให้สุดนะคะทำตามอย่างที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็ฝันไว้นะคะ
ขอให้พี่จ๋าแล้วก็เพื่อนๆดูเพลงหนูทุกวันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะมะลิ สวัสดีค่ะ
I know I can, I know I can. Following my dream.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ